สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องความรู้คู่ดวงนะคะ เป็นช่องน้องใหม่นะคะ แยกออกมาจากช่องถามดาวบอกดวงนะคะ จะมานำเสนอในเรื่องของความรู้ของศาสตร์แห่งการทำนายทายทัก ในการอ่านอุปนิสัยใจคอและ character ของแต่ละบุคคล จากการดูวันเกิด แล้วก็ตัวเลขของวันเกิดนะคะ ไม่ว่าจะเกิดในวันไหน วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดของเดือนไหนๆของปีไหนๆนะคะ สามารถนำไปเปรียบเทียบ แล้วก็อ่านทำนายทายทักอุปนิสัยของตัวบุคคลนั้นๆได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็แม่นยำเลยทีเดียว ซึ่งศาสตร์ศาสตร์นี้นะคะ เป็นศาสตร์แห่งการทำนายแล้วก็ทายทักอุปนิสัยใจคอของตัวบุคคลนะคะ ในแต่ละบุคคลในแต่ละวันที่เกิดในวันที่นะคะ เราสามารถนำความรู้นี้ไปปรับปรุงใช้แล้วก็ใช้กับตัวบุคคลอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ญาติคู่ครองคนรัก แล้วก็บุคคลที่เราต้องการคบหาสมาคมในสังคมของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นการง่ายต่อการสานสัมพันธ์ไมตรีนะคะ เป็นมิตรที่ดีต่อกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของการอ่านทำนายทายทักของบุคคลที่เกิดตรงกับวันที่สิบสี่นะคะ ของทุกเดือนของเดือนไหนก็ตามของปีไหนก็ตามนะคะ ก็เป็นศาสตร์นะคะของการอ่านตัวเลขแล้วก็นำหลักของโหราศาสตร์มาเปรียบเทียบด้วยนะคะ สำหรับบุคคลที่เกิดตรงกับวันที่สิบสี่นะคะ บุคคลที่เกิดตรงกับวันที่สิบสี่เป็นบุคคลที่มีความเป็นตัวตนในเรื่องของความคิดของตนเองนะคะ สูงมากแล้วก็ไม่ชอบถูกสั่งการไม่ชอบให้ใครมามีบทบาทเหนือตนเองนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรหรือว่าจะตนเองจะทำอะไรนะคะ ก็จะไม่ชอบให้ใครมาสั่ง แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาครอบงำความคิดของตนเองนะคะ แม้ในส่วนของนิสัยจิตใจดูภายนอกนะคะ ของบุคคลที่เกิดวันที่สิบสี่แล้ว ตัวเขาเองจะเป็นคนที่มีความเกรงใจคนอื่น แต่ในใจลึกๆนะคะ เขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากเลยทีเดียวนะคะ ถ้ามีใครนะคะมาแสดงอำนาจหรือว่าเบ่งอำนาจใส่บุคคลที่เกิดวันที่สิบสี่แล้วนะคะ หรือว่าบุคคลอื่นมาแสดงความเรียกร้องนะคะ มากเกินไปจากบุคคลที่เกิดวันที่สิบสี่ ตัวบุคคลนั้นจะเห็นถึงบทบาทแล้วก็ความเกรี้ยวกราดความดุนะคะ ความไม่พึงพอใจ ความสวนกลับพูดกลับด่ากลับจากบุคคลที่เกิดวันที่สิบสี่ทันทีนะคะ แล้วก็ในด้านจิตใจลึกๆของบุคคลที่เกิดวันที่สิบสี่นะคะ จริงๆแล้วเป็นคนที่มีความเกรงใจคนนะคะ แล้วก็มีมิตรไมตรีจิตที่ดีนะคะ แต่ว่าบุคคลที่เกิดวันที่สิบสี่นะคะ จะเกลียดในการถูกสั่งนะคะ หรือว่ามีบุคคลอื่นมาแสดงอำนาจแล้วก็บทบาทเบ่งใส่นะคะ จริงๆแล้วนะคะ การที่ จะมีคนมาเบ่งอำนาจใส่ ไม่ว่าจะเป็นวันที่ไหนๆวันเกิดไหนๆก็ตามก็จะไม่มีใครชอบนะคะ แต่ว่าสำหรับบุคคลที่เกิดวันที่สิบสี่นั้นแล้ว จะ มีความที่ไม่ชอบเอามากๆ มากกว่าบุคคลอื่น มากกว่าคนที่เกิดวันที่อื่นๆนะคะ บุคคลที่เกิดวันที่สิบสี่นะคะ จะมีพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเองสูงนะคะ มีอำนาจบางอย่างที่อยู่ในตัวเองสูงในด้านลึกๆนะคะ บุคคลที่เกิดวันที่สิบสี่จะไม่ค่อยก้มหัวหรือว่ายอมให้ใคร ถ้าทำงานเป็นลูกน้องหรือว่าใครที่มีเจ้านายชอบสั่งงานนะคะ เจ้านายมักจะสั่งงานสั่งการบุคคลที่เกิดวันที่สิบสี่นั้นค่ะ เจ้านายจะต้องมีเหตุผลมากเพียงพอนะคะ ในการสั่งงานนะคะ บุคคลที่เกิดวันที่สิบสี่มักจะเป็นคนซึ่งมีอุปนิสัยใจคอกว้างขวาง ถึงแม้ว่าบุคคลที่เกิดวันที่สิบสี่จะมีความคิดเป็นของตัวเองสูง แต่กลับเป็นคนที่ยอมรับฟังความคิดเห็นของบุคคลอื่นนะคะ ก็ไม่ได้ เอาความคิดเห็นของตนเองเป็นหลักนะคะ ไม่ได้ถือ ถึงความคิดเห็นของตนเองเป็นใหญ่นะคะ ซึ่งจะไม่ได้นำความคิดเห็นของตัวเองมาตัดสิน เป็นหลัก แต่กลับเป็นคนที่ยอมรับฟังความคิดเห็นของบุคคลอื่น บุคคลหมู่มากนะคะ บุคคลที่เกิดวันที่สิบสี่นะคะ จะมีความชัดเจน แล้วก็ เป็นคนที่เกลียด คนที่มาสั่ง หรือว่าพูดจามั่วๆ หรือว่า คนอื่นที่ พูดขึ้นมาไร้สาระไม่มีเหตุผลไม่มีที่มาที่ไปนะคะ ถ้าสมมติว่าบุคคลที่เกิดวันที่สิบสี่นะคะ ไปเจอเพื่อนร่วมงานญาติ หรือว่าคนรักนะคะ ที่เป็นคนพูด แล้วไม่มีเหตุผลนะคะ ไม่มีที่มาที่ไปพูดมั่วๆนะคะ บุคคลที่เกิดวันที่สิบสี่นะคะ จะพูดสวนกลับไปทันที แล้วก็จะแสดงความคิด พูดสวนกลับไปทำให้คนที่ฟังนั้นจะรู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะทุเรศน่าเกลียด หรือว่าบุคคลที่เกิดวันที่สิบสี่จะด่าสวนกลับคืนไปนะคะทำให้บุคคลนั้นอายกลับไปเลยนะคะ และบุคคลที่เกิดวันที่สิบสี่นะคะ เป็นคนที่ชอบสังเกตบุคคลอื่นนะคะ ได้เก่งนะคะ ชอบจับผิดบุคคลอื่นได้ดีมากนะคะ ก็เปรียบเทียบได้จากนะคะ หลักความรู้นะคะของตัวเลขโหราศาสตร์จากอิทธิพลของดวงดาวนะคะ ซึ่งบุคคลที่เกิดวันที่สี่มีตัวเลขหนึ่งนะคะ คือดาวอาทิตย์ แล้วก็เลขสี่คือดาวพุธนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของบุคคลที่มีความเฉลียวฉลาดนะคะ มี ศาสตร์แห่งตัวเลขนะคะ ที่มาสนับสนุนในเรื่องของตัวเลข ที่นำความรู้ในด้านของ คนที่เกิดวันที่ต่างๆนะคะ มาสนับสนุนนะคะ หลักแห่งตัวเลขและศาสตร์ทางโหราศาสตร์นี้นะคะสำหรับบุคคลที่เกิดวันที่ สิบสี่ นะคะ บ่งบอกได้ว่านะคะ บุคคลที่เกิดวันที่ สิบสี่ มีความเฉลียวฉลาด และก็มีสมองดี เป็นคนที่มีความคิดความอ่านที่ดีนะคะ เป็นผลทำให้ดาวอาทิตย์และดาวพุธนะคะ เลขหนึ่งกับเลขสี่มีอิทธิพล และส่งผลทำให้บุคคลที่เกิดวันที่ สิบสี่ เป็นบุคคลที่อ่านความคิดของบุคคลอื่นได้เก่งมากนะคะ ในเรื่องของความรักของบุคคลที่เกิดวันที่ สิบสี่ นะคะ เป็นรูปแบบไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดๆก็ตามนะคะ บุคคลที่เกิดวันที่ สิบสี่ นะคะ เขาจะ พยายามปรับตัวนะคะ ในเรื่องของความรักให้ดำเนินต่อไปนะคะ ไป ได้ดีนะคะ เช่น บุคคลที่เกิดวันที่ สี่ นะคะ เห็นได้ว่าหรือว่ารู้สึกว่าคนรักหรือว่าแฟนของตนเอง ชอบอะไรชอบทำอะไร จะไปที่ไหนนะคะ บุคคลที่เกิดวันที่ สิบสี่ จะ เอาความคิดแล้วก็ความชอบของคนรักหรือแฟนของตนเองมาพิจารณาแล้วก็ตามใจคนรักหรือว่าแฟนของตนเองเป็นส่วนใหญ่นะคะ เขาจะไม่บังคับนะคะ บังคับความรู้สึกของคนรักหรือว่าแฟนของตนเองนะคะ เขาจะไม่แสดงความคิดเห็นของตนเองเป็นหลัก หรือเอาความคิดเห็นของตนเองเป็นหลักมาตัดสินนะคะ แข่งกับคนรักของตนเอง เขาจะมีความ ยอมโอนอ่อนผ่อนตามคนรักหรือว่าแฟนนะคะ บุคคลที่เกิดวันที่ สิบสี่ นะคะ ไม่ชอบที่จะถูกบังคับจากใคร และก็ไม่ชอบให้ใครมาบังคับตนเองด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในเรื่องของรสนิยมทางเพศหรือว่าในเรื่องเซ็กของบุคคลที่เกิดวันที่ สิบสี่ นะคะ เขาจะชอบในเรื่องนี้มากนะคะ บุคคลที่เกิดวันที่ สิบสี่ นะคะ จะมีอารมณ์รักหรือว่าอารมณ์ทางเพศนะคะ รสนิยมทางเพศที่เร่าร้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายนะคะ เขาจะฝักใฝ่ในเรื่องของอารมณ์รักไม่น้อยเลยทีเดียว ไม่น้อยกว่าวันอื่นๆนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความรักของบุคคลที่เกิดวันที่ สิบสี่ แล้วนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ทางเพศหรือว่าเซ็กนั้นนะคะ จะต้องขึ้นอยู่กับอารมณ์แล้วก็ความรู้สึก ถ้าในบางครั้งบุคคลที่เกิดวันที่ สิบสี่ มีอารมณ์หงุดหงิด หรือว่ามีอารมณ์รู้สึกโกรธไม่พอใจนะคะ ในขณะนั้นเวลานั้นนะคะ ในเรื่องของเซ็กหรือว่าอารมณ์เซ็กกำลังจะดำเนินไปได้ด้วยดี อารมณ์ในเรื่องเซ็กของบุคคลที่เกิดวันที่ สิบสี่ จะหายไปทันทีนะคะ ไม่ว่าจะ แสดงอารมณ์ทางเพศออกมาในขณะนั้นก็ตาม แต่ถ้ารู้สึกหงุดหงิดกับอะไรบางอย่าง อารมณ์ทางเพศจะหายไปทันทีนะคะ ไม่ต้องมา โอ้โลมปลอบประโลมนะคะ เพราะว่าอารมณ์นั้นหยุดไปแล้วหมดไปแล้วนะคะ จากอิทธิพลของตัวเลขดวงดาวนะคะ ดาวอาทิตย์และ ดาวพุธนะคะ เลขสี่นะคะ บวกรวมกันเป็นเลขห้าก็เป็นดาวพฤหัสส่งผลทำให้ บุคคลที่เกิดวันที่ สิบสี่ นะคะ ควรจะสวมเสื้อผ้าที่ส่งเสริมในด้านของเดชอำนาจนะคะ จะเป็นสีส้มแสด สีที่เป็นมงคลโชคลาภเงินทอง จะเป็นสีดำนะคะ แดงนะคะ แล้วก็เป็นสีน้ำตาล สีที่เป็นมนตรีนะคะ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์จะเป็นสีเหลือง สีขาวแล้วก็สีครีม สีที่เป็นกาลกินีนะคะ สีอับโชคนะคะ ก็คือสีชมพู ส่วนวันที่สนับสนุนคนที่เกิดวันที่ สิบสี่ นะคะ วันคู่ของคนรัก ก็จะเป็นวันจันทร์นะคะ วันพฤหัสนะคะ ที่คบหาสมาคมแล้วก็เป็นมิตรที่ดีต่อกัน เป็นคู่ครองที่ดีต่อกัน เป็นญาติที่ดีต่อกันนะคะ ส่วนวันที่ไม่ควรคบก็จะ เป็นวัน พุธกลางวันพุธกลางคืนนะคะ แล้วก็วันเสาร์นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสำหรับ บุคคลที่เกิดวันที่ สิบสี่ นะคะ ท่านใดที่เป็นสมาชิกนะคะ หรือว่าเป็นสมาชิกใหม่นะคะ หรือว่าเป็นสมาชิกเก่าจากช่องถามดาวบอกดวงนะคะ ช่วยสนับสนุนนะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปถัดไป คลิปในการนำความรู้ใหม่ๆ ความรู้เกี่ยวกับ สิ่งต่างๆ ในศาสตร์การทำนายทายทักบุคคลแล้วก็อุปนิสัยได้อย่างแม่นยำจากช่องความรู้คู่ดวงนะคะ ขอบคุณค่ะ